สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ กำลังเตรียมตัวเดินทาง บ้านบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ได้มาบ้านมื้อหนึ่งครับ
ไอ้ที่ อันนี้ไม่เอาลูก
มื้ออื่นก็ได้อยู่บ้านอีกครับ
นี่เอาไว้ให้ป้าดาเก็บ
เพราะว่ามื้ออื่นก็อยู่อุบล
แม่บีต้นนี้งามบ่
งามอันนี้ให้งามเนี่ย เนี่ยงามงาม
ต้นรวยทรัพย์ด้วยเนี่ย
ช่วงนี้อากาศ
อันนั้นเดลี
อากาศกำลังดีครับ
อันนี้คือว่าอย่างเดลี
บ่แม่นดอกหน้างัวบ่นะ
บ่แม่น
บ่มันคือดอกหน้างัวเด้
โอ้ยหนังว่ามันสีแดง
แม่นบ่
มันสีมาจากไหนมันสีอยู่
งามเอาซื้อกระถางมาเปลี่ยนไหมงามงาม
แม่น เดินไปหากระถาง
สวยเลย
มื้ออื่นอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี
ไกลบ่
นาจะหลวยก็ ประมาณร้อยโลพู้นมั้ง
ล้นว่ากลับมานี่เรา
น่าจะรวยอยู่ไสคือว่าบ่แม่นน่าจะรวย
มื้ออื่นบ่แม่นบ่
โอ้อันวันที่เท่าใดก็ที่ว่าอยู่เดชนะ
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบอยู่
ยี่สิบเอ็ด มื้ออื่นน่าจะรวยครับ
ยี่สิบอยู่
มื้อนี้
ยี่สิบเท่าไหร่
บ้านบอนยางชุมน้อยครับ โอ้ บรรยากาศยามค่ำๆครับ ท้องฟ้าสดใสครับ
โอ้แม่ซื้อบ่ตัวนี้ เอาพี่กิ้วดิ
ตามันคือตาขาวดีจังเลยตามันนะ ตาคือจังตาฝรั่งนี่แม่
ใหญ่กว่าอันนั้นละเด้ใหญ่กว่าพ่อละเด้
ใหญ่กว่าพ่อไล่หยอกกันมื้อเช้านี่เบิ่งตามันวะตาคือตาฝรั่งนี่
สุดยอดเลย
งามแข้งขาใหญ่
พูดแม่หน่อยก็หาอันนี้มาให้มันเห่าอยู่นะ หุ่นหุ่นเลย
แม่นบ่ โอ้ยคักขนาด
เห่าเบิดคืนเห่าเห่าหุ่น
ว่าตัวใหญ่มาแข้งขาใหญ่มาคือหมาตัวงาม
สุดยอดของบรรยากาศเลยครับ มื้อนี้ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เสียงนกเสียงกาครับ ยามค่ำๆ ต้นไม้มาใหม่ครับ อันนี้ต้นมังมีครับ ต้นมัง ต้นนั้นต้นอะไรแค่หน้า อากาศกำลังพอดีครับ บ่ร้อน มื้อคืนนี่ยี่สิบองศาครับ ยี่สิบองศา เอ้าคือตีมันแห้งเลย
คันเขียวมัน ไปเลยมึงอ่ะ ท้องขาว
มาไกลฉันนะ
ใหญ่กว่าพอแล้วเด้ทองขาว นี่บักโด เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ โด
บ่แม่น
โดปลอม
พี่ไปเองบ่
ไปเอง
พี่มอนล่ะ
บ่ทันเห็นอันนี้อยู่
มันจะไปเองล่ะ
บ่เห็นแชตมาอยู่ เดี๋ยวโทรถาม
ที่เห็นดีแท้ห่อพวกไอ้แป้งดีแท้
เอ้า คือเฮ็ดเป็นห่อเลยบ่นี่
เฮ็ดดีแท้
ที่แรกว่าจะเอาเข้าตู้ยานมันอันนั้นยานมันเหม็นก็เลยไปกินน้ำแม่บีอ่ะไปกินอยู่พุ่นเอา
มันจึงบ่ชื้น
จ้า
บ่
อะไร
เอาไปบ่
พระจันทร์
เอาไปแม่
ดวงอะไร
แม่บี้ไปนำจ้ะ
ตอนแรงเรียกดวงอะไร จ้า
ไปนำ
ญาติมันเหม็นหนะทีนี้ก็เลยเฮ็ดจังซั่นไว้
กิ้วขึ้นไปดู ขึ้นไปดูว่าสวยไหม
เออก็ลองขึ้นไปชมวิวเบิ่ง
ยังไปได้
เอามื้อนี้คือลมดีแท้มื้อนี้ เย็นสบายเลย
อากาศดีเลยมั้ยเนี่ย ไม่ร้อนแล้ว
กำลังพอดีแหละทุเรียน
ไอ้เหม็นรถอ่ะ
เกือบเละ จักหน่อยก็ ถึงฤดูกาลทุเรียนแล้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษก็
เอาใส่รถไถ
อีกบ่จักเดือนครับ
ก็ได้ผมคนบ่ได้ฮี
เอาหัวย้อมแต่รถตู้
คนบ่ฮีเด้
อันนั้นไปบอกพ่อใหญ่มันนะเรามามาเอาอันนี้
เร็ว
เอาเขาเตรียมของให้อันนี้อยู่
ลูกแฝด
ไปปิดประตูไว้ไม่ให้ลงมา เฮ็ดบาทเนี่ย
หล่ะอยู่ให้แม่เบิ่งว่าหลาจอยถามว่าแม่ว่าจอยลงบอส
บ่ช่วยหรอกน้ำหนักมันยังสี่สิบเจ็ดอยู่
เจ้าของหนักเท่าไหร่
ฮะ เขาว่าให้เลยสั่ง
บ่ประมาณเท่าไหร่แปดสิบ
ไม่หน่อยเราตัวหน่อยลงบักหลาย
อ่ะเพิ่นกินกับ
แม่หน่อยนี่ประมาณแปดสิบ
โอ้ยบ่ฮอดดอกเอกอย่ามาหาว่าโพดไร คันบ่ฮอดพนันบ่ พนันบ่ พนันน้ำเขาบ่ กล้าบ่
บ่ได้ไปนำบ่ น้องเรื่องของน้องอะนะ
ป้าเข้าไปเถอะ
เพื่อน้องนอน เพื่อมันง่วง
ไปด้วยไหม
เอากะ
ไปครับสิพูดเพราะ
ไปนำกันก็ได้ตัว
เออ
เนาะ
ๆไปไหม
แองจี้ไปเองเด้
พี่ลอยก็ไปเองกัน
ไปรถไปคันเดียวกันก็เอาจอไปนี่ก็ได้ตัว
จ้ะ
โผล่ออกไหม
เด้พ่อพ่อต้องใส่แนวหัดพุ่งแล้ว
บ่
ใส่ไม่ให้พ่อเอกใส่พ่อเอกบ่ใส่
บ่ทัน
บอกอีกใส่
บ่ทันมี บ่ทันมีพุง
ว่าพ่อเอกบ่มีพุง
พุงบ่ทันมี
ใส่พุ่งมาสิโยบยังวะ
บ่ทันมีพุง
มี
เดี๋ยว
บ่ทันมีพุ่งแม่
เดี๋ยว
บ่ทันมีพุ่งแม่
บ่ทันมีพุง
ไสสิมี
มีหยังยังโอโลอยู่
ยังว่าเป็นนุ่มเกาหลี
พอสิตามันพุงหลาย
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดนำเสนอแนวหักพุง
แม่เอ็มแม่บีเด้แล้วว่าท่านนี่พี่แม่
แม่บีวะ แต่เป็นเป็น
ก็
คนเอามาให้
อันนั้นเด้ที่เราเบิ่งคลิปเพิ่นเรื่อยๆนะเพิ่นเอามาให้นะ
อ๋อที่หาวสาวโอ
เออที่แต่กี้เราเบิ่งคลิปเพิ่นประจำแม่นบ่
จ้ะคนเอามาฝาก แล้วมาเล่นบ้านแล้วเราเอามาฝาก
เพิ่นมาเล่น เพิ่นมาเพิ่นมาหามื้อนั้น
จ้ะเพิ่นมาเล่นน้ำ
เอาไหมลูก
เพิ่นมาเล่นน้ำแล้วเพิ่นเอามาฝาก
เอาช่วงโควิดนั่นเบิ่งคลิปเพิ่นตลอดเดะว่าหั้นเนาะ
โอ้ตอนนั้นเราอันคนเบิ่งบักหลายเนาะขึ้นมื้อละเป็นหมื่นก็มีเนาะ
คลิป เบิ่งคลิปตลอดช่วงนั้น
ร้องเพลงอยู่เทิงที่นอนน่ะแหม่
นี่อย่างวะ
มันมีร่างแล้วนึงมันมีอย่างพวกนี้มันมีร่างน่ะนะ
นี่กล้องอันนี้ของผู้ใดกล้องไม่น้อยนี่
นั่นน่ะกล้องไหนมันไปแกะมันกันนะ
อันนั้นที่หนูสั่งให้มาแล้วบ่แม่แล้วคุ้มรถนะ
นั่นแหละนั่นน่ะกล้อง
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอย่าลืมอย่าพลาดครับ
รัตนาพร
บ้านบอนตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษครับ
โอ้ทับมือเด็ก
พอนุ่นคือหมานี่เถอะพอนุ่น
เออเยี่ยงต่อ
ขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ดูว่าเยี่ยง หาหากับ
ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับเตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ
อ่ะ ฟ้านี่เนี่ยนิดไหลเนาะ
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่
ตา
บ้านบอนตำบลบอน
ตามัน
กันหยอกกันว่าไอ้กันใช้ไอ้กันใช้มันนั่งเรียน
ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
เล่นว่ากันหยอกกันว่าหาหา
ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ